ขวัญใจยุค เก้าสิบ นัทมีเรีย อเล็กซานดรา สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ อะไรที่เป็น เก้าสิบ เนี่ย บอกเลยว่ามาแรงจริงๆค่ะ วันนี้เลยจะพามาทำความรู้จักกับขวัญใจยุค เก้าสิบ คนนี้ค่ะ นัทมีเรีย อเล็กซานดราค่ะ นัทมีเรียนะคะ เกิดเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยสิบแปด ค่ะ เป็นลูกครึ่งไทยสวิตเซอร์แลนด์อิตาลี จบการศึกษาระดับปริญญาตรีที่คณะวิทยาการการจัดการสาขานิเทศศาสตร์ เอกประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะ ด้านชีวิตในวงการบันเทิงของนัทมีเรียนะคะ เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการตามเพื่อนที่เป็นนางแบบไปลอง test หน้ากล้องเมื่อตอนอายุ สิบสาม ขวบเท่านั้นเอง และผลงานชิ้นแรกก็คือการถ่ายโฆษณาแคลีนโลชั่นเมื่อปี สามสิบเอ็ด ค่ะ และตามมาด้วยการถ่ายแบบให้กับนิตยสารวัยน่ารักจนกระทั่งปี สามสิบสาม นัทมีเรียได้มีโอกาสจากทางบริษัทไทยเอนเตอร์เทนเมนต์ให้เป็นนักแสดงนางเอกภาพยนตร์ค่ะ เรื่องแรกคือเรื่องฉลุยค่ะ คู่กับเอ็มสุรศักดิ์ซึ่งเป็นพระเอกที่ดังมากๆในยุคนั้นค่ะ จึงทำให้มีผลงานด้านภาพยนตร์ออกมาอีกหลายเรื่องมากมายค่ะ ส่วนภาพยนตร์ที่สร้างชื่อเสียงภายในค่ำคืนนะคะ ก็คือเรื่องเร็วกว่าใจไกลเกินฝันค่ะ รวมถึงงานศิลปินเนี่ยผลงานเพลงของเขาก็ดังแทบจะทุกเพลงมากมายเลยค่ะ จนเรียกว่าเป็นไอคอนของยุค เก้าสิบ เลยค่ะ ด้านชีวิตส่วนตัวนะคะ นัทมีเรียเนี่ยเคยสมรสกับเต๋าสมชายเข็มกัดค่ะ และในที่สุดนะคะ เพียงเวลา สอง ปีเศษทั้งคู่ก็ตัดสินใจเลิกลากัน ส่วนปัจจุบันนะคะ ก็สมรสกับอ้ำอธิชาติชุมนานนท์ค่ะ ตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน พศ ห้าสิบเจ็ด ปัจจุบันนะคะ ทั้งคู่เนี่ยยังไม่มีเบบีตัวน้อยค่ะ แต่ก็มีบุตรบุญธรรมไว้รับเลี้ยง เพื่อให้น้องเบบีตัวจริงเนี่ยได้มาสักทีนะคะ และด้วยความสามารถของนัทมีเรียนะคะ ก็ทำให้เขาเนี่ยคว้ารางวัลไว้ตั้งแต่รุ่นเดอะค่ะ ตั้งแต่ปีพศ สามสิบห้า เลย อย่างเช่นรางวัลตุ๊กตาเงินดาวรุ่งหญิง ปีพศ สามสิบเก้า นักร้องหญิงยอดเยี่ยม จากนิตยสาร The Boy รางวัล Song of the Year หนึ่งเก้าเก้าเก้า รางวัลไอคอนยุค เก้าสิบ รางวัล Top Download ปี สองพันหก และรางวัลโล่ประกาศเกียรติคุณค่าน้ำนมอวอร์ดจากงานเจ็ดสีคอนเสิร์ตค่ะซึ่งบอกเลยนะคะว่าปีนี้เนี่ยคุณนัทมีเรียอายุก็ไม่น้อยแล้วนะ แอดมินก็แอบชอบเขาอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นไอคอนยุค เก้าสิบ ที่มองยังไงก็อมตะมากๆ และก็ยังคงความสวยสาว สองพัน ปีไว้อยู่เลยค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset